หุงข้าวสุกหรือยังแม็ก
สุกแล้วครับยุ้ยนี่มากินข้าวกันดีกว่านี่ของยุ้ย
พ่อบ้านพ่อเรือนมากเลยขอบคุณค่ะ
<laughs> ขอบคุณครับเออเมื่อกี้ยุ้ยแม็กเช็คของในครัวเนี่ยน้ำตาลน้ำปลาไข่ไก่ข้าวสารนี่หมดเกลี้ยงเลยสงสัยต้องวางแผนไปซื้อแล้วแหละ
อืม จัดไปค่ะแม็กแต่ถ้าเป็นข้าวเนี่ยเดี๋ยวเราไปซื้อข้าวหอมกาญกันนะ
ข้าวหอมกาญข้าวหอมกาญนี่เป็นข้าวพันธุ์อะไรอ่ะ
อืม ก็ข้าวหอมกาญเนี่ยเป็นข้าวคุณภาพดีจากอำเภอพนมทวนจังหวัดกาญจนบุรีเป็นข้าวสายพันธุ์ขาวดอกมะลิหนึ่งศูนย์ห้า
อื ม ถ้าอย่างนั้นต้องไปซื้อที่จังหวัดกาญจนบุรีโอ้โหได้โอกาสไปเที่ยวพอดีเลย
คือจะไปก็ได้นะแต่ก็ไม่เห็นต้องไปไกลถึงเมืองกาญเลยแม็กเพราะว่าทางกรมการค้าภายในเนี่ยเขาได้ดำเนินการจัดหาตลาดเพื่อส่งเสริมให้เกษตรกรได้รับราคาจำหน่ายข้าวเปลือกความชื้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สูงกว่าราคาตลาดทั่วไปและเขาก็นำมาผลิตเป็นข้าวสารบรรจุถุงที่ชื่อว่าข้าวหอมกาญภายใต้สัญลักษณ์ฟาร์มเอาท์เลท
ว่าแต่ที่ยุ้ยบอกว่าไม่ต้องไปซื้อถึงจังหวัดกาญจนบุรีแล้วข้าวหอมกาญหาซื้อที่ไหนได้บ้าง
โหไม่ยากเลยแม็กเพราะว่าทางกรมการค้าภายในเขาได้เชื่อมโยงให้นำสินค้ามาวางจำหน่ายในห้างสรรพสินค้าได้โดยหลังจากได้มีการลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือหรือว่า เอ็ม โอ ยู ขึ้นแล้วก็ได้มีการจัดงานที่มีชื่อว่าเทศกาลชิมข้าวหอมกาญภายใต้สัญลักษณ์ฟาร์มเอาท์เลทยังไงล่ะ
อืม นี่ถือว่าเป็นการช่วยเหลือเกษตรกรให้มีรายได้เพิ่มมากขึ้นแล้วก็ยังเป็นการประชาสัมพันธ์สินค้าภายใต้สัญลักษณ์ Farm Outlet ให้เป็นที่รู้จักมากขึ้นด้วยเนาะ
ถูกต้องแล้วแม็กแต่สำคัญที่สุดเลยก็คือผู้บริโภคยุคใหม่อย่างเราที่ฉลาดซื้อประหยัดใช้ได้บริโภคข้าวสารคุณภาพดีราคาประหยัดด้วย
อืม โอ้โหถ้าอย่างนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราต้องไปอุดหนุนเกษตรกรกันแล้วแหละไปซื้อข้าวหอมกาญกันดีกว่า
ไปได้แต่ไม่ใช่วันนี้นะแม็ก
เอา
อ้าวเพราะว่าเทศกาลชิมข้าวหอมกาญเขาจะจัดขึ้นอีกสองครั้งในเดือนสิงหาคมนี้ที่ Tops Market ในวันที่
อืม
ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสาม สิงหาคมที่ Central Plaza พระรามสอง และวันที่ ยี่สิบแปดถึงสามสิบ สิงหาคมที่ Central Plaza Westgate ยังไงล่ะ
อ๋อถ้างั้นแสดงว่าสองวันนี้เราก็ต้องกินข้าวนอกบ้านนะดิเพราะว่าข้าวสารหมดอ่ะ
แสดงว่าจะเลี้ยงใช่ไหม
อ่ะจัดไปเลยเดี๋ยวเลี้ยงข้าวส่วนยุ้ยเลี้ยงกลับ
เอ้ยเอาที่สบายใจอะกับข้าวเย็นหมดแล้วกินข้าวดีกว่าเนาะ
เอาเอากิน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 เดี๋ยวว่ากัน